ครับพี่หมอกี้ครับวันนี้ จัดการประกวดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วมาถึงแล้วครับสำหรับรอบ final เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ค่ะที่รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะที่เวทีของเราไม่ใช่แค่เวทีการประกวดนางงามค่ะเป็นเวทีที่ตั้งใจที่จะแสดงวิสัยทัศน์และภารกิจค่ะในการขับเคลื่อนเรื่องของผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดค่ะ
ครับปีนี้คอนเซ็ปต์จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการจะได้เห็นอะไรบ้างครับในการประกวด
ก็จะได้เห็นค่ะวันนี้นะคะเราตั้งใจที่จะจัดการประกวดค่ะในภาพของการแสดงแบบผ้าในแต่ละจังหวัดค่ะซึ่งอยากที่จะขับเคลื่อนค่ะแล้วก็อยากแสดงว่าผ้าไทยค่ะมีมาจากหลากหลายจังหวัดมากๆแล้วยังมีผ้าไทยสวยๆจากชุมชนค่ะที่อยากที่จะนำเสนอให้มากขึ้นค่ะโดยที่ผ้านะคะในแต่ละจังหวัดค่ะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนผ้าไทยยังมีหลายประเภทไม่ได้มีแค่ผ้าไหมนะคะยังมีผ้าฝ้ายนะคะผ้าลินินผ้าหมักโคลนต่างๆค่ะที่เป็นสินค้าของชุมชนจริงๆค่ะและเราก็เชื่อว่าผ้าเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะมาตัดเย็บโดยช่างฝีมือคนไทยทำให้เกิดรายได้ได้หลากหลายได้หลายด้านหลายมิติมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนที่ผลิตผ้าไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์นะคะเราอยากที่จะได้นำเสนอในผ้าที่
ครับ
เรียกว่าหลากหลายขึ้นในระดับจังหวัดในระดับชุมชนนะคะเพื่อให้คนที่ผลิตผ้าและสร้างสรรค์ผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ประจำอำเภอหรือประจำจังหวัดของเขาได้มีความภาคภูมิใจว่ามีคนนะคะในกรุงเทพค่ะมีรันเวย์สวยๆได้มีพื้นที่ที่พร้อมที่จะให้คนในชุมชนค่ะสามารถที่จะนำผ้าของตัวเองที่เป็นอัตลักษณ์ประจำจังหวัดประจำอำเภอของตัวเองมาแสดงแบบค่ะและนี่คือเป้าหมายของเวทีของเราเรา Beauty with a Purpose Inspire Global Tourism นะคะเราตั้งใจนะคะที่จะนำผ้าท้องถิ่นนะคะของชุมชนที่ยังไม่ถูก การนำเสนอค่ะมานำเสนอผ่านรันเวย์สวยๆและพร้อมกับเครื่องประดับจิวเวลรี่นะคะจากคนไทยแบรนด์คนไทยนะคะให้ผ้ามีมูลค่าที่มากขึ้น ค่ะ
ครับสิ่งที่หมอกี้เฟ้นหาครับระหว่างมิสกับมิสเตอร์ควรจะเป็นยังไงถึงจะมงลงถูกใจหมอกี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการ จัดเวทีการประกวดค่ะที่เฟ้นหา Miss แล้วก็ Mrs. ค่ะ Tourism Thailand ค่ะ ผู้ที่นะคะจะดำรงตำแหน่งค่ะในการที่ขับเคลื่อน พวกผ้าไทยชุมชนนะคะแล้วก็รวมถึง ไปเข้าสู่พื้นที่ต่างๆค่ะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและนำเสนอการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนั่นแปลว่าท่องเที่ยวอย่างไรให้รักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะคะแล้วก็ไปเฟ้นหา ของสวยๆจากแหล่งชุมชนนะคะ ให้เรียกว่านำมานำเสนอให้ดูร่วมสมัยมากขึ้นผ่านตัวนางงามซึ่งมีความสวยและมากกว่าความสวยคือ Purpose ที่เขาตั้งใจที่จะทำเพื่อสังคมจริงๆ
เรียกว่าต้องโปรโมทการท่องเที่ยวโปรโมทผลิตภัณฑ์ของชุมชนนี่แหละจะถึงจะต้องได้มงลงใช่ไหมครับสำหรับปีนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเวทีเรามี Key Message ชัดเจนเลยค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเวทีของเรานะคะมี Key Message ชัดเจนคือ Beauty with a Purpose นะคะเราก็สามารถที่จะ inspiring นะคะ global นะคะ tourism นะคะไปได้จริงๆเรียกว่า local to global อันนี้เป็น key message ของเราค่ะ
ครับพอสาวๆผู้ชนะได้มงลงแล้วจะมีการต่อยอดยังไงบ้าง
ค่ะเวทีของเรานะคะก็ได้มีการพูดคุยในระหว่างเก็บตัวแสดงถึงเจตจำนงว่าหลังจากที่พวกเรานะคะได้มงแล้วถือว่าจะเป็นทีม Tourism Thailand ค่ะที่จะมีโครงการต่อเนื่องไปในแต่ละจังหวัดในการทำเรื่องของการแข่งขันผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดต่างๆค่ะผ่านดีไซเนอร์ประจำจังหวัดนะคะได้มีการแข่งขันเราจะสร้างพื้นที่นะคะที่ให้ผ้าอัตลักษณ์และดีไซเนอร์ จังหวัดต่างๆนะคะได้มีพื้นที่ในการนำเสนอผลงานค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีนางงามเข้าตาบ้างหรือยังคะ
มีเยอะมากค่ะเนื่องจากว่าก็เวทีของเราอะค่ะมีการแสดงบริบทชัดเจนว่าปีนี้เราต้องการที่จะขับเคลื่อนโครงการ MTT สืบสานผ้าอัตลักษณ์จังหวัด ฉะนั้นนะคะผู้ที่เข้ามาประกวดกับเราค่ะเป็นผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบการใส่ผ้าไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วบางท่านเนี่ยก็ต้องการที่จะนำเสนอ ผ้าของชุมชนตัวเองค่ะก็เลยเรียกว่าเจอแคนดิเดตที่น่าสนใจหลายคนมากๆค่ะ
ครับสำหรับการประกวดในครั้งนี้ครับจะสามารถรับชมได้อย่างไรครับพี่หมอ
ค่ะทุกท่านค่ะสามารถร่วมจับมือกันนะคะขับเคลื่อนเรื่องของผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนะคะได้ที่เพจ MTT Tourism Thailand นะคะมาให้กำลังใจสาวๆค่ะมาฟังทัศนคติถึงแม้ว่าแต่ละท่านนะคะอาจจะพูดไม่เก่งนะคะแต่ว่าอยากเห็นถึงอยากให้เข้าถึงความตั้งใจของเขาว่าตัวเขาค่ะรักความเป็นไทยแล้วก็อยากนำเสนอผ้าไทยจริงๆค่ะเขาถึงเลือกที่จะมาประกวดกับเวทีนี้ค่ะ
ให้พี่หมอกี้เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดครับเพราะอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ชั่วโมงข้างหน้าก็จะมีคนที่เป็นเข้ามาอยู่ใน
ค่ะ ค่ะก็อยากให้กำลังใจค่ะ ไม่อยากให้เรียกว่าตั้งใจที่จะ พูดหรือว่า speech เกี่ยวกับ Key Message มากเกินไปนะคะ อยากให้แสดงถึงความเป็นผู้หญิงไทยนะคะที่ตั้งใจที่จะ เป็นกระบอกเสียงในการขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์และบอกเสมอว่าถึงแม้ว่าปีนี้จะทำโครงการผ้าไทยก็จริง แต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้มีแค่ผ้าไทยซอฟต์พาวเวอร์มีเรื่องของอาหารไทย มีเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวไทย มีเรื่องเทศกาลไทย มีเรื่องวัฒนธรรมไทยและที่สำคัญค่ะ แค่เป็นผู้หญิงไทยแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทย ก็มากเพียงพอแล้วที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งค่ะ
ครับเวทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นเซอร์ไพรส์เหมือน ที่ผ่านมาไหมครับ
ว้าย
พี่
อ๋อ
คิดว่ายังไงครับวันนี้จัดการยังไง
ค่ะ โอเค จริงๆ คือพี่อะไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะตัวเองอะค่ะ
เออ
เป็นคนที่ชอบหลักการพัฒนาจริงๆแล้วในชีวิตชอบอยู่สองเรื่อง คือชอบเรื่องการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองอัจฉริยะ
คือ
หรือว่า Smart City นะคะ แล้วก็ชอบเรื่องผ้าไทย ชอบเรื่องพัฒนาชุมชน ค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าในแต่ละเวทีค่ะ แพลตฟอร์มของเขาแล้วก็ความสามารถของน้องๆ รวมถึง inspiration ของพวกเขาค่ะ มีบทบาทที่ชัดเจน เราเชื่อว่า MUT นะคะเขามีความ เขาเรียกว่าสมัยใหม่ แล้วชอบอะไรที่ เป็น new generation เราก็เลยคิดว่า MUT นะคะเหมาะสมในการขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันเรื่องของ Smart City เรื่องของ Smart Living เรื่องของสุขภาพอัจฉริยะค่ะ ส่วนเรื่องของอะไรที่มันอาจจะผิดพลาดอะไรพวกนั้นนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ ควบคุมไม่ได้
คือมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไร เรามี purpose ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่า คือเราไม่อยากให้เกิดขึ้นตรงนั้น เพราะว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอเราบอกว่าเราพยายามผลักดันเรื่องของ Smart City Smart City ใกล้ตัว เรื่องของ Net Zero เรื่องของการทำอีเวนท์ที่ต้อง low carbon มันเป็นสิ่งที่เราต่อสู้อย่างหนักประมาณ 4 ปี คือเวลามันเกิดความผิดพลาดอะในใจในวันนั้นน่ะคือเรากลัวว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอ มันไม่ถูกหยิบยกออกมานำเสนอ นั่นก็คือเรื่องของ Smart Living คือเราทำ dashboard <laughs> เราทำ dashboard แทบตาย 3-4 วันในการที่เราจะบอกว่า ตัว Smart Watch สามารถที่จะดึง Data ของผู้คนที่ใส่อยู่ แล้วเราอยากที่จะให้น้องๆเนี่ยที่ใส่ Smart Watch เป็นตัวแทนของผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง แล้วเราอยากรู้ว่าแล้วเราอยากจะแสดงว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถดูแลผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุได้จริง ๆมันไม่ถูกนำเสนอเลย
ครับ เพราะว่าคนไปเสนออันนั้นหมดเลยครับ
ค่ะ มัน คนไปเสนอเรื่องของการมอบมงสุด
เรื่องที่การประกาศอีก
ใช่เราก็เลยแบบเอาตรงๆเราร้องไห้ประมาณ10รอบ
เครียดหรอครับพี่กี้
ไม่ค่ะ เราไม่ได้เครียดเราแค่เสียดาย
อืม
คือเราแค่อยากเห็นแบบ เราอยากเห็น คือเราอยากเห็นการพัฒนา
อ่า
เราอยากมีเมือง เราอยากมีประเทศที่ดีที่พร้อมให้กับลูกๆ เราเป็นแม่ค่ะ เราเป็นแม่เราอยากให้ลูกแบบเติบโตมากับเมืองที่ดีกว่านี้ ที่พร้อมกว่านี้ที่ปลอดภัยกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ Smart City เนาะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการพัฒนาเมือง เราก็จะเห็น pain point อยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วเราก็ไม่ เราคือในเรื่องที่เกิดขึ้น เราไม่อยาก แลกในสิ่งที่ passion ของเรา ความตั้งใจของเรา เทคโนโลยีที่เราสร้างมาปั้นมากับมือ 4 ปี พังทลายลงไป แต่เราก็ move on แล้วเราก็เชื่อว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะมีโอกาสได้ทำโครงการดีๆ อีกแน่นอน
ซึ่งหมอกี้รู้สึกยังไงบ้างคะต่อเหมือนเราจะอธิบายแล้วแต่หลายคนก็ยังไม่เชื่อว่า
แสดงว่า ยังไม่เชื่อว่าเป็นการเรียกกระแส
ไม่แปลกใจ เพราะว่าคือมันเป็นเพราะแบบนี้เราถึงอยากเห็นประเทศพัฒนา คือเราเป็นคนไม่เคยอ่านไอ้พวกคอมเมนต์เลย
คอมเมนต์
ไม่อ่านใช่ค่ะ
ในแง่ลบ
เพราะว่าเราก็จะสนใจอยู่แต่กับว่า เทคโนโลยีของเรา จะทำอะไรให้มันดีขึ้น เพราะเราเป็นคนทำงานด้านนี้ค่ะ คือก็เชื่อว่าคือคนที่ทำงานด้านนี้อะค่ะ เราเห็นแต่pain point ค่ะ เราเห็น pain point เยอะมาก คือมันคือไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร
ค่ะที่คือหมอกี้ยืนยันได้ใช่ไหมครับว่าไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
request ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เพราะหลายคนแฟนๆนางงามคิดว่ามันเป็นการเรียกกระแสเป็นการที่แบบทำให้นางงามของจังหวัดตัวเองมี
โอเค
พื้นที่มีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันเนี้ยก็จะบอกว่าแบบคือโดยสัตย์จริงเลยเนาะค่ะ คือตอนที่โทรหาพี่ณวัฒน์ว่าอยากทำ MUT ระยอง เพราะว่าอยากทำเรื่อง Smart City กี้สู้มา 4 ปีแล้ว ยังไม่มีคนให้ความสำคัญกับ Smart City เลย ประเทศอื่นเนี่ยเขาพัฒนา มากมากแล้ว เราก็ไม่อยากให้แบบเรื่องของ Data ของประเทศไทย ถ้าหากประเทศไทยเนี่ย เข้าไม่ถึง Data หรือว่าไม่ทันเทคโนโลยีอะค่ะ ต่างประเทศอะก็จะสามารถที่จะเข้ามาดึง Data เรามากขึ้น แล้วมันทำให้บ้านเรามันยิ่งถดถอย เรามีแค่วัตถุประสงค์เดียว ส่วนคนที่จะว่าจะอะไรดึงกระแสเราก็ไม่สนน่ะเราแค่ เราไม่อยากพูดอะเราแค่ทำอยู่ทุกวันแล้วเราทำมา4 ปีแล้วเราก็ทำต่อไป เรื่องของกระแสไม่ได้มีผลอะไรกับแบบ คือเราสร้างกระแสแล้วเราสำหรับเรามันเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แล้วมันทำให้เราดูแย่ในสายตาผู้ใหญ่ การที่เราแถลงข่าวไป เราได้การยอมรับจากสวทช จาก DEPA Thailand จากผู้ใหญ่ราชการ วันที่เขาหันมาว่าโอเค หมอกี้ทำจริง หมอกี้เอา Smart City มาผูกกับนางงามได้อย่างไร ผู้ใหญ่ที่เขาให้การสนับสนุนเรา เราอยากทำให้มันดีที่สุด แล้วอยากให้ ประชาชนได้เข้าใจว่า Smart City Smart Living มันดีนะ มันใกล้ตัวขนาดไหน แล้วในวันที่ message มันถูกเบี่ยงเบนไป เราเสียใจที่ เราอาจจะทำให้ผู้ใหญ่เขาไม่เข้าใจว่าเราหยิบ วิสัยทัศน์ เราเล่นกับ เขาเรียกว่าอะไร คือเราเล่น กับกระแสหรือเปล่า มันเหมือนเราทำเพื่อตัวเอง เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
ครับ แต่เราก็โล่งใจแล้วเนอะที่ได้พูด
ค่ะ
ที่ได้อธิบายว่าไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนเขาตีความ
ก็อธิบายไปเขาก็ไม่ฟังหรอก เพราะว่าคือ
แต่โล่งใจขึ้นไหมครับได้โล่งใจขึ้นไหมครับที่ได้ออกมา
คะ ไม่ก็ไม่รู้สึกอะไรคือหมายถึงว่า ก็ไม่รู้สึก <laughs> ก็เฉยๆอะค่ะ
ได้
เพราะว่าคือเราก็แค่โฟกัสกับการทำประโยชน์อะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ